สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่อง Our Endoo Family Channel อยู่ที่ร้าน ไนท์อีสานเฮา ซึ่ง อยู่ที่ถนนสาย 24 ปราสาทประโคนชัยจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นร้านอาหารของดาบตำรวจชยพลแสงโพหรือพี่ดาบชัย ที่นี่เป็นร้านอาหารที่มีเอกลักษณ์และจุดเด่นที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะใครหลายๆคนที่มาทานอาหารที่นี่ก็ ต้องเข้ามาเยี่ยมชม บริเวณพื้นที่ 12 ไร่ ของร้านอาหารที่นี่เวลาที่เราเดินเข้ามา ในทาง ด้านหลังของ ร้านอาหารเนี่ยเราจะพบว่า สถานที่ทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่หลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะครอบครัวหรือสมาชิกของครอบครัวเนี่ย มีลูกมีหลานก็สามารถที่จะเดินเข้ามาเยี่ยมชม พื้นที่ของการ ปลูกผัก สวนครัวซึ่งเป็นผักที่ ปลอดสารเคมี นอกเหนือจากนั้นบริเวณพื้นที่ในจุดตรงนี้จะเป็นบริเวณที่มีการปลูกไผ่กิมซุง ซึ่งระยะการปลูกของไผ่กิมซุงนั้นก็ ตอนนี้ ร่มเงาและก็ ต้นไผ่เนี่ยมีความสวยงามมากให้ความร่มเงาและพื้นที่ตรงนี้ ในส่วนของ ร้านอาหารก็จะจัดเป็นสถานที่ปิกนิกและก็เป็นสถานที่ที่ใครหลายคนสามารถที่จะมากางเต็นท์แล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็รวมถึงทานอาหารในบรรยากาศที่มีความร่มรื่นร่มเย็น มีความสวยงามนอกเหนือจากนั้นก็จะมี ทางด้านหลังซึ่งพอเราเดินออกจาก ในส่วนของ ไผ่เนี่ยเราจะเห็นว่าก็จะมี สถานที่ที่เราสามารถเดินขึ้นไปเยี่ยมชม สามารถที่จะมองวิวด้านบน แล้วก็สามารถมองเห็น ทิวทัศน์ในพื้นที่ ของร้านอาหารเนี่ยได้ชัดเจนมากซึ่งเวลาที่เราเดินเข้ามาก็จะมี ศาลาหลังเล็กหลายๆจุด ซึ่ง ศาลาแต่ละจุดนั้นก็เป็นสถานที่ที่ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกนั่งแล้วก็รับประทานอาหารได้ ซึ่งบริเวณในพื้นที่ของที่นี่ก็จะมีความร่มรื่นร่มเย็นมีสระน้ำหลายบ่อสระที่นี่ก็จะมีการเลี้ยงปลา แล้วก็จะมีบรรยากาศ ที่ให้ใครหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะมานั่งรับประทานอาหารแล้วก็ได้ชื่นชมบรรยากาศต่างๆวัตถุดิบของการ ปรุงอาหาร ของร้านอาหารที่นี่เนี่ย ทางด้านหลังก็จะเป็น พื้นที่ที่มีการ ปลูก วัตถุดิบต่างๆไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศผักต่างๆซึ่งก็จะมีการปลูกแล้วก็ใช้ทรัพยากร ซึ่งมีการ ปลูกเองและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ได้ใช้สารเคมี ซึ่งก็ทำให้ผู้บริโภคนั้นรับประทานแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของ สารเคมี และที่สำคัญที่สุดเวลาที่เราเดินเข้ามาทางด้านหลังเนี่ยจะพบว่ามีต้นไม้หลากหลายชนิดมีพืชพันธุ์ต่างๆซึ่งโดยเฉพาะตรงนี้ก็จะเป็น ต้นมะนาวซึ่งก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ที่นี่พี่ดาบชัยบอกว่ามะนาวต้นแรก และก็มะนาวที่ปลูก ในพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกมะนาวแล้วก็ให้ผลผลิตดีมากในช่วงแรกๆนั้นเนี่ย มะนาวที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากที่ พี่ดาบชัยเนี่ยได้เอา น้ำแล้วก็มาล้างมือ ซึ่งก็จะเป็นการล้างในน้ำมะนาวปรากฏว่าเมล็ดพอเอามาเททิ้งก็เกิดซึ่งหลังจากนั้นก็มีการ ขยายพันธุ์ต่างๆ มาปลูกไว้ที่นี่ซึ่งที่นี่ก็ได้บอก ไว้แล้วว่าไม่ได้ใช้สารเคมีรดและก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าใช้ ปุ๋ยที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ ของมูลสัตว์และก็พืช ที่ปลูกที่นี่ก็มี การใช้ปุ๋ยน้ำหมักเป็นต้น ทุกท่านจะเห็นว่าเวลาที่เราเดินเข้ามาในจุดนี้เนี่ยจะเห็นว่านี่เป็นบ่อที่2ซึ่งก็จะเป็นบ่อที่มีการเลี้ยงปลาเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหาร ที่สำคัญ ที่ ใครหลายๆคนที่มารับประทานอาหารที่นี่จะพบว่า โดยเฉพาะ ปลานิลทรงเครื่อง แล้วก็ปลาเผาทรงเครื่องเนี่ยที่นี่จะอร่อยมากมีรสชาติเด็ด ที่เราเดินเข้ามาในจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีการเลี้ยงแพะ แล้วก็แพะที่นี่เนี่ยก็จะให้มูลสัตว์อย่างดี พี่ดับชัยบอกว่า ในส่วนของการปลูกผัก ในส่วนของการปลูกผลไม้นี่ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งแล้วก็ มะนาวและพืช ผักผลไม้ชนิดอื่นๆเนี่ยก็ได้จากมูลสัตว์ของ แพะเหล่านี้เอามา เป็นปุ๋ย ทำให้ ต้นไม้และก็พืชผักผลไม้ต่างๆเนี่ยเจริญงอกงาม ซึ่งเวลาที่เราเดินเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้เราจะเห็นว่า จะมีความร่มรื่นและก็มีจุดพักต่างๆที่ให้ใครหลายคนเนี่ยสามารถที่จะมาถ่ายภาพได้ชื่นชมกับบรรยากาศของเกษตรอินทรีย์ สิ่งที่น่าสนใจ อย่างมากก็คือว่าที่นี่ก็จะมีการปลูก กล้วยหลากหลายสายพันธุ์ และก็ที่สำคัญที่สุดที่เรากำลังรับชมตอนนี้ก็คือ นี่ก็จะเป็นดอกอัญชัน ดอกอัญชันเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ทางร้านเนี่ยได้ไปนำไปทำเป็น น้ำ ซึ่งก็จะมีรสชาติที่กลมกล่อม เนี่ยทุกท่านจะเห็นว่า ในแต่ละวันเนี่ย ทางด้านหลังร้านเนี่ยถ้าใครเข้ามาจะพบว่าจะเห็นพืชผักผลไม้ชนิดต่างๆ ซึ่ง ก็จะมีการนำพืชผักผลไม้เหล่านี้ไปประกอบอาหารให้กับลูกค้าได้รับประทานกัน เพราะฉะนั้น เมื่อพูดถึงเรื่องของ พืชผักผลไม้ที่กลมกล่อมรสชาติดี ไม่มีสารเคมีเนี่ย ซึ่งทุกคนก็สามารถที่จะมั่นใจได้ ก็สามารถที่จะ เข้ามาเยี่ยมชม มาดู ในส่วนของพืชผักผลไม้ที่มีการปลูกที่นี่ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้มีความมั่นใจว่าโอเค ทรัพยากรต่างๆที่นำไปประกอบอาหารนั้น ก็ล้วนจากเป็นทรัพยากรที่สร้างขึ้นเองของทางร้านนั่นเอง ที่นี่เนี่ยจะมีคล้ายๆเป็นที่พักให้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใคร ชอบบรรยากาศ ในส่วนของการมาพักที่นี่ก็คืนละ 400 กว่าบาท ซึ่งก็จะมีอาหารเช้า ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะมาพักได้ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยอาจจะมีแค่หลังสองหลัง ซึ่งในอนาคต พี่ดาบชัยบอกว่าก็อาจจะมีการสร้าง ที่พักเพิ่มมากขึ้น เพื่อรองรับให้กับลูกค้าที่จะ มาเยี่ยมชมแล้วก็มาพัก แรมด้วย เพราะว่าถนนเส้น 24 ถนนสาย 24 ปราสาทประโคนชัยเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องที่พักก็อาจจะหาที่พักยาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็คือมีร้านอาหารอยู่ทางด้านหน้า แล้วก็เวลาที่เราเดินเข้ามาอยากจะมีสถานที่ที่ นั่งรับประทานอาหารแบบชิลๆรับชมบรรยากาศต่างๆ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศคล้ายท้องทุ่งนาเรา มีสระมีปลา มีนก แล้วก็มีการทำสวนผัก มีการปลูกพืชผักชนิดต่างๆ มีผลไม้ต่างๆ ให้เราได้นั่งถ่ายภาพแล้วก็รับประทานอาหารชิลๆ ซึ่งก็สามารถที่จะเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ในส่วนของช่อง Our Endoo Family Channel ได้มาเดินทางมาที่นี่ก็ได้ นำบรรยากาศและก็ ในส่วนต่างๆของทางร้านนี่ให้ ทุกคนได้เข้ามาเยี่ยมชมกัน เพราะฉะนั้นใครที่ผ่านถนนเส้นสาย 24 สุรินทร์ประโคนชัยก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมได้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือนี่มีพืชผักผลไม้โดยเฉพาะมะนาวเนี่ย ซึ่งมะนาว ที่นี่ก็จะนำไปเป็น น้ำทำเป็นน้ำมะนาวดอกอัญชัน ซึ่งรสชาติดีสดชื่นถ้าเราได้รับประทานเข้าไปแล้ว ซึ่งที่นี่นอกเหนือจากเป็นร้านอาหารแล้วก็ยังเป็นสถานที่ที่ให้ใครหลายๆคนได้ จอดรถ แล้วก็ แวะชมแวะชิมอาหารแล้วก็เดินเข้ามาเยี่ยมชมเพื่อที่จะผ่อนคลายก่อนที่จะเดินทางไปต่อ เพราะฉะนั้น ในวันนี้ก็ในส่วนของช่อง Our Endoo Family Channel ก็มีโอกาสได้มาเดินมาเยี่ยมชม แล้วก็เข้ามา ถ่ายบรรยากาศให้กับพี่น้องให้กับใครหลายๆคนที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ ก็ เผื่อหลายๆคน ผ่านเส้นทางนี้ก็สามารถที่จะแวะเข้ามาชิมอาหารไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว ไม่ว่าจะเป็นจิ้มจุ่มที่นี่ก็มีการบริการก็ราคาไม่แพงก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชม แล้วก็ สามารถที่จะเดินทางเข้ามา ทางด้านหลังเนี่ยซึ่งเจ้าของร้านพี่ดับชัยเนี่ย ก็ท่านก็น่ารักแล้วก็เป็น กัลยาณมิตร ซึ่ง ถ้าท่านอยู่ก็สามารถที่จะให้ท่านพาเยี่ยมชมได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามช่อง Our Endoo Family Channel ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี